สวัสดีทุกคนนะครับ ก็นี่เป็น part ที่น่าจะเป็นตอนที่หกหรือเปล่าของ Story of Season นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปกันมาดูวันนี้กันเร็วๆนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่า checklist เรามีอะไรได้แล้วบ้างนะครับ ก็มีเนี้ยนะครับแข่งม้านะครับ เราเพิ่งได้ไปจาก part ที่แล้วเนี่ย ก็ได้ Power Berry มาใหม่นะครับ แล้วก็มี True Jewel ยังไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ บัวรดน้ำนะครับกับเบ็ดตกปลาก็สร้างเป็นระดับ Copper แล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นอีเวนต์ต่างๆนะครับ มีเจนนิเฟอร์นะครับ ด็อกเตอร์คลิปไคแล้วก็แบนดอนเนี่ยยังไม่เจอเลย ส่วนอของขวัญนนะครับที่ให้กับ Goddess ประมาณ สิบห้า นะครับ กับปะประมาณ เจ็ด ผมไม่แน่ใจไงแต่คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้นับทุกครั้งเหมือนกันนะ แต่แน่นอนนะครับว่ากับปะยังไม่ได้ผลไม้จากกับปะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับใน part นี้ซึ่งมีเงินอยู่แค่แปดเท่านั้นนะเพราะว่าทุ่มไปกับการแข่งม้านะครับ วันนี้ในตอนเย็นคิดว่าน่าจะมีเงินถึงหลักแสนอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวก็ไปดูกันต่อแล้วกันนะครับ ว่าจะทำอะไร มีกระหล่ำปีได้แล้วด้วยนะครับ ผมคงผมคงขายหมดนะ เพราะว่ายังไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับ ตู้เย็นอะไรก็ยังไม่มีเลย แล้วก็วันนี้ฝนตกก็น่าจะไปดูแลสัตว์แหละครับ แล้วก็เอาของไปให้กับป่ากับนางฟ้าน่าจะไม่มีอะไรมากเลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดอีเวนต์อะไรขึ้นมาก็เดี๋ยวอาจจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีแล้วกันนะ เดี๋ยว refill เอาค่า fatigue นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็กับป่ากับนางฟ้าผมยังไม่ได้ให้กับป่าเลยแต่คิดว่าน่าจะยังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะหาแลกเงินเพื่อจะอัปเกรดบัวรดน้ำเป็นระดับ silver นั่นเองนะครับ แต่วันนี้ละร้านน่าจะปิดละแต่ก็หาไว้ก่อนแล้วกัน ยังไม่มีเงินอยู่ดีนะครับ แต่เดี๋ยวหาไว้ก่อนดีกว่า ไหนๆก็ว่างนะครับ ฝนตกแบบเนี้ยอ่าก็ห้าโมงแล้วนะครับ หลังจากมีคนมาซื้อของก็ได้เงินเยอะทีเดียวนะครับ ก็อยู่ในหลักแสนนะในหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับคือเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีอะไรอัปเดตกันเยอะนะครับ อย่างเช่นพวกกระเป๋าหรืออาจจะมีพวกวัว อะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ใน part ต่อไปเนี่ย แล้วก็วันนี้คงทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ จากเวลาห้าโมงเย็นเนี่ย ก็น่าจะตกปลาไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆก็ไม่ได้อยากได้ตังค์อะไรมากนะ เพียงแต่ว่าอยากจะให้เบ็ดตกปลามัน level up นะครับ เหมือนมันจะขึ้นยากจริงๆ ก็เดี๋ยว <laughs> ตกไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก่อนจะไปเข้านอนกันในวันนี้มี trophy list ใหม่สองอย่างนะครับ ก็แน่นอนเป็นเรามีเงินถึง ห้าหมื่น กับ หนึ่งแสน นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไปวันพรุ่งนี้กัน ซึ่งอ่าทีวีไม่ได้บอกแล้วนะครับ ว่าฝนตกหรือเปล่าอาจจะไปดูกันแล้วกัน เนี่ยนะครับของขายเพียบออเดอร์นี่ก็ออเดอร์อันสุดท้ายก็คือ เอ่ออะไรล่ะที่เราแข่งม้ามานั่นแหละครับพวกเครื่องประดับนั่นเองนะครับที่เหลือก็ไม่ได้ว่าได้เยอะอะไร อาจจะไปดูกันต่อนะครับฝนไม่ตกด้วยนะวันนี้ น่าจะต้องรดน้ำก่อนนะครับถึงจะเอาบัวรดน้ำไปอัปเกรดน่าจะดีกว่า เออแล้วก็เหมือนมี อีเวนต์นะครับจากป๊อปปี้ป๊อปปี้มา ทักทายเรานะครับสวัสดีตอนเช้า แล้วก็บอกว่าอ่า คือเธอบอกว่า เธอบอกว่าเธอก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับที่เอ่อเหมือนว่า farmer หรือว่าคนสวนหรือว่าคน ทำฟาร์มแบบเราเนี่ยตื่นแต่เช้าแบบนี้นะครับ เธอบอกว่ารู้อะไรไหมเธอมาที่เนี่ยเพราะว่า เธอมีอะไรอยากจะขอเรานะครับมีอะไรอยากจะถามเรา ป๊อปปี้บอกว่าเรารู้ใช่ไหมว่าอ่าเหมือนว่าที่บ้านที่บ้านเธอก็เหมือนว่ามีฟาร์มมีร้านค้าอยู่นะครับ แล้วก็บอกว่าเธอเหมือนว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเหมือนเนี่ยพวกดูแลฟาร์ม ของเรานะครับว่าเหมือนถ้าเปรียบเทียบกับเธอมันเป็นยังไงบ้างนะครับเธอก็เลยเหมือนว่าถามเราว่าเธออยากจะดูได้หรือเปล่า ก็เนี่ยนะครับป๊อปปี้บอกว่าอ่า เหมือนว่าให้เราพาไปชมเหมือนว่าการที่เราดูแลสัตว์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ <laughs> ไปก็ไปนะครับ อ่าอันนี้ก็น่าจะได้คะแนนจากป๊อปลี่นะเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวผมเช็คดูก่อนแล้วกันนะแล้วก็จะเช็คด้วยนะครับว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์ความรักหรือเปล่าซึ่งน่าจะใช่แหละครับเป็น Black Heart นะครับเหตุการณ์ความรักหัวใจสีดำ ลำดับที่สองนะครับ เพราะว่าภาคนี้หัวใจสีดำมีเหตุการณ์สองอย่างนะครับไม่ใช่อย่างเดียว อ่าก็เช็คดูแล้วนะครับเป็นเหตุการณ์ความรักของหัวใจสีดำของป๊อปลินั่นแหละ เหตุการณ์ที่สองนะครับเราต้องมี point อ่า ห้าพัน ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไม่เกิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคือให้หัวใจมันสีดำอยู่นะครับ อ่าป๊อปลิก็บอกว่าอ่า งั้นก็ให้เราพาเธอเดิน รอบๆฟาร์มหน่อยนะ อันนี้ก็เหมือนว่าป๊อปลี่จะมาดูพวก อ่าที่เราเลี้ยงเป็นจุดที่เราเลี้ยงวัวกับแกะเอาไว้นะครับป๊อปลี่ก็บอกว่าอ่าฮะเธอเข้าใจแล้วนะครับ หลังนี้ก็เป็นคล้ายๆอ่าไซโลหรือว่าเป็นที่ที่เราใช้เก็บพวกฟางพวกอะไรนะครับ ป๊อปลี่ก็บอกว่าอ่า มันเป็นอ่าสิ่งที่สำคัญมากนะครับที่อยู่ในฟาร์ม จริงๆเราก็ยังไม่มีวัวหรืออะไรเลยนะ อ่านี่น่าจะเป็นสิ่งที่เธอสนใจที่สุดนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับไก่นั่นแหละ อันนี้นะครับป๊อปลี่ก็บอกว่าอ๋อที่นี่เหรอคือ ที่ที่เราเลี้ยงไก่เอาไว้นะครับ เธอบอกว่าอ่า ก็ดูมัน เป็นคล้ายๆข้อไก่เล็กๆกันนะครับ แต่ว่าก็ดูเหมือนว่าจะสร้างมา อ่าอย่างดีนะครับ แล้วก็เหมือนว่าด้านในเนี่ยก็จะสุดยอดด้วยนะครับ ปอบลีบอกว่า เราน่าจะเหมือนว่าต้องทำงานหนักมากสุดๆเลยนะครับ ที่แบบเพราะว่าฟาร์มเราใหญ่ขนาดเนี้ย ปอบลีบอกว่าเธอเองถ้าเป็นเธอเธอคงจะทำแบบเราไม่ได้นะครับ แล้วก็ เธอบอกว่าเราเหมือนก็เป็นผู้ชายนะครับ ก็แข็งแรงกว่าอะไรกว่าประมาณนั้นแหละ เธอก็ประทับใจนะครับ แล้วเธอก็เหมือนว่าอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเรามากขึ้นด้วยนะ ก็ขอบคุณเรานะครับที่เราพาเธอเดิน รอบๆฟาร์มวันนี้ เธอบอกว่าเธอสนุกมากนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องราวหลายอย่าง แล้วก็เหมือนตอนนี้มันจะสายแล้วนะครับ เธอก็ จะกลับบ้านแล้วแหละก็บ๊ายบายนะครับ อย่างนี้เราจะเสียเวลาไปด้วยไหม โอ้โห <laughs> ปอปุริ <laughs> บายเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม โอ้ no งั้นเอ่อ อ่า ผมขอเช็คพยากรณ์อากาศนิดนึงนะ อ่ะไม่เป็นไรสองวันก็สองวันนะครับ ผมคงรดน้ำไม่ทันแล้วอ่ะ กว่าจะรดเสร็จยังไงเกินสี่โมงแน่ๆนะครับ ก็เอาไปอัปเกรดเลยก็แล้วกันนะ โอ้โห ป๊อปปุริ ผมนึกว่าจะแบบว่า ไม่ได้เสียเวลาไปหรือว่าไม่ก็อาจจะเสร็จสัก สิบโมงอะไรเงี้ยแต่อ๋อ <laughs> โอเคนะครับ ไม่เป็นไร เราอัปเกรดนี่เป็นระดับ silver นะครับ ใช้เวลา ก็เหมือนจะแค่วันเดียวอยู่ดีนะ อ๋อ แต่มันมันมันลดลงนะครับ ผมจำได้ว่าไอ้ Mythic Water Can เนี่ย จริงๆมันใช้เวลา เจ็ด วัน แต่ว่าของเรามันน่าจะเป็นประมาณว่าอยู่ copper อยู่แล้วอะนะครับ มันก็เลยน่าจะเป็นเรียกว่ายังไง ถ้าอัปเกรดเพิ่มจาก copper ก็อาจจะใช้เวลาไม่นาน แต่ถ้าเราอัปเกรดจาก อันที่แบบธรรมดาที่ไม่อัปเกรดเลยก็อาจจะใช้เวลา สอง วันอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ยังไงก็ตามนะครับ ใช้เงิน เท่าไหร่ สองพัน นะป่ะ สองพัน สองพัน นะครับ ก็วันเดียวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะไปดูกระเป๋าเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ให้ของนางฟ้าเลย เอาจริงๆก็ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะครับ เพราะว่าป๊อปลิมาป่วนเราเนี่ยแหละ อ่ะก็ซื้อกระเป๋าก่อนนะครับ นี่นะครับ Basic Bag สามพัน ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีอันที่ใหญ่กว่านี้เพิ่มมาตอนไหนนะกระเป๋า อาจจะต้องรออัปเดตนะครับ ก็คุยกับคาเรนสักนิดหนึ่งแล้วกัน คาเรนพูดถึงการ งานเทศกาลแข่งทำอาหารนะครับ ว่ากำลังจะมาถึงแล้ว แล้วก็บอกว่าเรามีธีม ที่เราจะเหมือนจะทำเราไปลงแข่งหรือเปล่า จริงๆเราไม่มีเครื่องครัวนะครับ เราคงทำอะไรไม่ได้ อย่างที่เห็นนะครับว่าคำพูดก็ เปลี่ยนไปอยู่เหมือนกันนะสำหรับ เอ็น พี ซี ก็จะมีการกล่าวถึงเทศกาลนู่นนี่อยู่เหมือนกัน อ่าก็มีกระเป๋าเพิ่มมานะครับ เนี่ยเนาะ งั้นเราก็น่าจะใส่อุปกรณ์ได้มากขึ้นแล้วนะครับแบบเนี้ย แล้วก็พูดถึงเรื่องกระเป๋าสักนิดนึง เรื่องซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ลองเช็คข้อมูลดูแล้วไม่มีบาสเกตหรือว่าตะกร้าขายอีกแล้วนะครับ เพราะว่า อย่างที่เห็นนะครับกระเป๋ามันเนี่ยมีหลายช่องมากๆ แถมเหมือนจะอัปเกรดได้อีกอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ แล้วมัน stack กันได้ตั้งเก้าช่อง ซึ่งเหมือนอ่าตะกร้าในภาคก่อนหน้านี้ มันก็ stack ได้แค่เท่าไหร่เองอะ มัน stack ได้น้อยอะนะครับ ได้สามสิบหรือเปล่า นั่นแหละมันก็เลยทำให้เหมือนว่าวัตถุประสงค์ของการมี เจ้า ตะกร้ามันหมดลงไปนะครับ เหมือนในภาคนี้เขาก็เลยไม่ได้ อ่าทำมาเพิ่มให้ละอ่าคือไม่ไม่ไม่ได้มี ตะกร้าแล้วนะครับ เดี๋ยวคงจะไป เอาของให้นางฟ้ากับ กับป่านะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็มาอัปเดตกันอีกทีแล้วกันนะ ยังไม่ได้ไปเลี้ยงม้าเลยนะเนี่ย อ่าวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งพรุ่งนี้จะมีเทศกาลทำอาหารนั่นแหละ ทอมัสก็มา ทักทายเรานะครับ ก็นั่นแหละครับ เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะมีเทศกาลอาหารนะครับ ก็จะจัดขึ้นตอน สิบโมงนะครับ ที่พลาซ่า ก็คือลานกว้างนะครับ แล้วก็เราสามารถเอา ของที่เรา ทำเองนะครับ ไปลงแข่งได้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเจอเราที่นั่นนะ ก็เดี๋ยวอาจจะไปกันนะครับ แสดงว่า พรุ่งนี้เป็น วันอาทิตย์นะ ก็เหมือนว่าโทมัสจะไม่ได้ต้องการของเหมือนภาคที่แล้วนะครับ ที่ว่าอยากได้ที่ให้เราหัวไชเท้าไปให้สามอันหรือยังไงผมจำไม่ได้ละ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือวันไหนเนี่ย แสดงว่าเหมือนภาคนี้อาจจะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขายไปเลยจริงๆ อุตส่าห์เหลือไว้เพื่อเหตุนี้นะเนี่ย ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ได้เงินอีกประมาณ สองพัน วันนี้น่าจะได้ทำอะไรบ้าง อ่าสักทีนะครับ เพราะว่าจากเมื่อวานเนี้ยป๊อปปี้ปวดเราจนถึงบ่ายนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ทำอะไรบ้างแหละ ก็เหมือนน่าจะได้แล้วนะครับ Silver Water Can นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าทำแค่วันเดียวเท่านั้นเอง ก็เหมือนเราจะมาทำเมื่อวานด้วยซ้ำนะ แล้วก็เหมือนจะเวลาหนึ่งวันนะครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูอ่าไก่เพิ่มแล้วกันนะครับ กับ วัวสักหนึ่งหรือสองตัวแล้วกันนะ เอาปิด เอาเขาปิดวันเสาร์ด้วยเหรอร้านเนี่ย Closed on Sunday ยังไม่เปิดป่ะ ออกเปิด สิบเอ็ดโมงนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อนแล้วกัน ถ้าอย่างนั้น ก็เหมือนร้านวัวจะเปิดแล้วนะครับ มีวัวหลายชนิดนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อแค่ อย่างละหนึ่งแล้วกันนะครับ คือวัวตัวนี้ แล้วก็ sheep นะครับ แล้วก็อัปปาค่าแล้วกัน เดี๋ยวเงินจะไม่มีทำอย่างอื่นนะครับ <laughs> ตัวนี้ชื่อโมลี่แล้วกันนะครับ sheep นะครับ อันนี้เป็นเบ็ตตี้แล้วกัน แล้วก็อัปปาค่าบ้างแล้วกันนะครับ เป็นสัตว์ ชนิดใหม่นะ ในภาคนี้ เอาเป็น แอนนี่ก็ได้นะ ผมไม่รู้จะตั้งอะไรมัน อ่า ผมซื้อไปแล้วใช่ไหม แล้วก็น่าจะต้องซื้ออาหารด้วยนะครับ โอ้เยอะแยะไปหมด เหมือนว่าเราจะมีหญ้าตรงเนี้ย เนี่ย มันขึ้นมาจากไหนไม่รู้นะครับ หรือว่ามีแต่แรกอยู่แล้วไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมว่าน่าจะเป็นอาหารไม่น่าจะพออาจจะต้องซื้อไปด้วยนะครับ อืม อ่าเนี่ย โอ้โห ก็แพงอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ก็เอาไปสัก หนึ่งร้อยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย นะครับ ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปดูแลแล้วก็อาจจะไปดูเรื่อง อ่า การอัปเกรดบ้านด้วยแล้วกัน เดี๋ยวคงจะรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ให้ร้านนี้เปิด จะซื้อไก่พันธุ์อื่นนะครับ กับ Rabbit นี่ก็พันห้าเท่ากันนะครับ อย่างที่เห็น เรายังไม่มี Rabbit เลยนะ <laughs> ผมคิดว่าจะขายลูกเจี๊ยบออกไปหนึ่งตัวนะครับ เจ้า ซาร่าเนี่ย เพราะว่า ซื้อขายตัวนี้ดี ตัวที่ซื้อมา <laughs> นอร่าเนี่ย เพราะว่าเรียกว่ายังไง คือตอนนี้ผมเลี้ยงได้แค่สี่เห็นไหม สามทับสี่ คืออยากจะซื้อไปเพิ่มสองชนิดนะครับ มันก็เลยที่ไม่พอผมอาจจะขายออกตัวหนึ่งขายนอร่าแล้วกัน <laughs> ได้ห้าร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวซื้อมาเพิ่มใหม่แล้วกันนะ ก็เป็น ตอนนี้เป็นนอร่าแทนแล้วกัน แล้วก็ Rabbit ด้วยนะครับ <laughs> ชื่ออะไรดี แม็กกี้เขียนไง อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ก็น่าจะ มีสี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวซื้ออาหารหน่อย อ่ะเดี๋ยวไปเรื่องบ้านกันบ้างนะครับ หลังจากนี้ อ๋อเหมือนว่าบ้าน <laughs> ก็จะปิดวันเสาร์นะครับ เพราะฉะนั้นทำอะไรไม่ได้ ซึ่งแน่นอนว่าพรุ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ พรุ่งนี้มี <laughs> งานเทศกาลนะครับ ก็คงจะต้องรอวันจันทร์เลย เดี๋ยวผมอัปเกรดขวานไปเลยแล้วกันนะครับ เป็น copper เนี่ยแหละ ก็ยังไม่รู้จะ ทำอะไรดีนะครับ เดี๋ยวอัปเกรดขวานกันดีกว่า หนึ่งพัน นะครับ copper อ่ากาปะครั้งที่สิบเอ็ดนะครับ ดูเหมือนจะมีอะไรอัปเดตขึ้นมาก็ <laughs> กาปะบอกนี่ เอาไป <laughs> แล้วก็ไปบนพ้นอย่ากลับมาอีก <laughs> จะเป็นผลไม้จากกาปะนะครับ ก็เป็นสีม่วงนะ ไหนก็ได้สักทีนะครับ ดูตรงไหนแล้วล่ะ นี่นะครับ เป็นผลไม้ ที่ไม่ได้รวมกับเบอร์รี่นะ อันเนี้ยมันเหมือนจะเพิ่มค่า physique ให้ดีขึ้นหรือยังไง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นว่า ครั้งที่สิบเอ็ดนะครับ เราได้มาละ นางฟ้าก็ ผมให้ของขวัญเป็นครั้งที่สิบเก้านะ เดี๋ยวรอดูครั้งที่ยี่สิบ ก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะมีอะไร แค่แล้วกันนะครับ ไปดูงานประกวดอาหารกันนะครับ ว่าในเวอร์ชันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาถึงก็เที่ยงแล้วนะครับ ก็บรรยากาศเป็น <laughs> ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือนจะ คนมาร่วมงานก็ไม่ค่อยแตกต่างจากในภาคที่เราคุ้นเคยอย่าง Back to Nature นะครับ ลองคุยกับ แมนนาดูแล้วกันนะครับ เธอบอกว่าเธอ จุดประสงค์ของเธอก็คือเหมือนทำ แบบบ้านๆนะครับ ทำเหมือนอที่แม่เธอทำแล้วก็ เหมือนใส่ความเป็นแม่ลงไปแล้วก็ เธอทำอาหารอันเนี้ย เธอทำอาหารจานนี้ต้องหลายครั้งมากแล้วนะครับ เธอบอกว่าเธอทำเป็นพันครั้งแล้ว เธอก็เลยค่อนข้างมั่นใจมากนะครับ ด็อกเตอร์บอกว่าเมนูอาหารที่มัน healthy นะครับ ที่อยู่ในอาหารเอ่อ มันก็ดีนะครับ คือด็อกเตอร์บอกว่าเหมือนอาหารที่ดีมันก็เป็นอาหารที่กินแล้วทำให้สุขภาพดีนะครับ แล้วก็เลยบอกว่า มันเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะครับ ที่จะเหมือนว่าทั้งอาหารที่ทั้งอร่อยแล้วก็สุขภาพดีมันจะมารวมอยู่ในจานเดียวกันได้เนี่ย เออลิกบอกว่าแม่ของเขา หวังว่าหวังว่า แม่เขาจะไม่เป็นอะไรนะครับ ดูเหมือนว่าเธอนี่เหมือนตื่นเต้นกระตือรือร้นมากนะครับสำหรับงานนี้ ลิเลียแม่ของลิกบอกว่าอ่า ดูเหมือนว่าจะมีคน <laughs> เยอะนะครับ แล้วก็เธอก็ตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกสนุกด้วยนะครับ คาเรน <laughs> เจ้าเก่านะครับ ที่ทำอาหารไม่ค่อยจะเป็น แต่ว่าลงประกวดตลอดนะครับ คาเรนก็ถอนหายใจนะ แล้วก็บอกว่า ถ้าเป็นเรื่องอาหารเนี่ย เหมือนว่าหนทางของเธอจะยังอีกยาวไกลแหละครับ ลิเลียบอกว่า เธอพยายามจะสอนคาเรนหรือว่าลูกสาวของเธอนะครับทำอาหาร แต่ว่า <laughs> ดูเหมือนมันจะไปได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็ยังบ่นอีกนิดนึงนะครับ ว่าก็ยังสงสัยอยู่นะครับ ว่าทำไมคาเรนถึงอยากจะเข้าแข่งประกวดอาหารเนี่ยนักหนานะครับ ก็คำพูดไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่วนก๊อตบอกว่าเขาปกติเขากินอาหารที่มัน <laughs> ห่วยๆที่เขาทำ ขึ้นเองแหละในแต่ละวันนะครับ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า อ่าเขาตั้งตาตั้งอ่าตั้งหน้าตั้งตารอ อีเวนต์นี้นี่เองนะครับ ก็น่าจะได้มากินอาหารอร่อยบ้างนั่นแหละ แซกบอกว่าลิเลียเนี่ย Amazing จริงๆนะครับ เขาไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะ แล้วก็เหมือนว่า บอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็น <laughs> เหมือนว่า วิเศษจริงๆนะครับลิเลียเนี่ยจะพูดถึงลิเลียนะครับ มาดู สองคนนี้น่าจะเป็น คนที่น่าจะได้แชมป์มากที่สุดนะครับแอนหรือว่าลัน กับ พ่อของเธอนะครับ เหมือนภาคนี้จะชื่อดัตเล่ดัตเล่นะครับ ก็พ่อของแอนก็บอกว่าดูจากคนที่เข้าแข่งขันวันนี้แล้วเขาก็คงจะต้อง อจัดเต็มนะครับก็ต้องเต็มที่แหละ ลันก็บอกว่าอาหารส่วนใหญ่ที่เขาทำมันก็เป็น ของที่ทำได้ง่ายๆนะครับ ส่วนบาทหลวงคาร์เตอร์บอกว่า มีคนเอาอาหารเข้ามาเรียกว่าร่วมงานหลายคนนะครับ แล้วก็ แต่ละจานเนี่ยคล้ายๆว่ามีจุดเด่นทั้งนั้นเลย มันก็เลยเหมือนว่าบอกได้ไม่ยากนะครับ ว่าใครเป็นคนทำจานไหน อันนี้ก็น่าจะเป็นนักชิมคนใหม่นะครับสำหรับเวอร์ชันนี้ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ บอน วิเวียนหรืออะไรสักอย่างนะครับ <laughs> ชื่อยังไงเนี่ย คือบอกว่าอ่า เหมือนว่าแต่ละคนจะใส่ passion ใส่อะไรลงไปในอาหารเยอะมากนะครับ เหมือนว่าอ่า เขาเนี่ยเหมือนแค่เห็นก็เหมือนว่าแทบจะ เห็นแค่นี้ก็เหมือนว่าแทบจะเรียกว่าไง สัมผัสถึงรสชาติได้เลยนะครับอาโทมัสก็น่าจะเป็นการเริ่มงานนะครับ ถามเราว่าเราเอาอาหารมาร่วมหรือเปล่า ซึ่ง เราไม่ได้เอามานะครับ แล้วก็บอกว่าถ้างั้นก็ enjoy the อ่า enjoy the show ก็แล้วกัน ในเมื่อเราไม่เอามานะครับอ่ะ มาเริ่มกันดีกว่า <laughs> ทำไมมันเป็นเหมือนว่าเป็นน้ำขวดน้ำขวดหมดเลยล่ะ หรือว่ามันเป็นกราฟิกแบบนี้ก็ไม่รู้นะครับในเวอร์ชันเนี้ย อ่ะกำลังจะเริ่มตัดสินกันแล้วนะครับ ทอมัสบอกว่าก็ถ้าได้ อ่าถ้าใครได้ยินเหมือนว่าชื่อ ชื่อตัวเองถูกเรียกอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ก้าวเข้ามา คนแรกเป็นดัตเล่นะครับพ่อของ รันนั่นเอง <laughs> ก็ชิมนะครับแล้วก็บอกว่าประมาณ yummy นะครับ ก็บอกว่าใช้ คล้ายๆว่าวัตถุดิบที่หลากหลายแล้วก็ เหมือนว่ามา mix กันมารวมกันได้ดีนะครับ perfect มาก แล้วอร่อยจริงๆนะครับ ต่อไปเป็นรันนะครับ ลูกสาวของ <laughs> ดัตเล่คนเมื่อกี้นี้แหละ ก็บอกว่าเหมือนว่าใช้นมในการ เป็นส่วนผสมหลักนะครับแต่ว่าก็ทำได้ดีมากนะครับเป็นเมนูจานที่ดี ต่อไปเป็นลิเลียนะครับ ก็น่าจะเดาไม่ยากนะครับคงจะอร่อยหมดยกเว้นของคาเรนนั่นแหละน่าจะเป็นขวดดำๆนั่นแหละครับ <laughs> อืมก็บอกมันดู มัน fresh มากนะครับแล้วก็มีรสชาติของ พวกผลไม้ แล้วเป็นจานที่น่ากินทีเดียวนะครับแล้วก็ well done นะครับทำได้ดี ต่อไปเป็นแมนน่านะครับ อ่ะก็เหมือนว่าจะเป็นจาน น้ำผักใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นน้ำผักที่น่าอร่อยนะครับแล้วก็ผสมผสาน พวก ingredient หรือว่าวัตถุดิบได้ลงตัวนะครับสุดยอดมาก ต่อไปเป็นคาเรนซึ่งน่าจะเดาไม่ยากนะครับ <laughs> ขาประจำนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งน่าจะเป็นเอาไว้ให้เรานะถ้าเราลงประกวดด้วยนะครับแต่เราไม่ได้ แข่งนะครับในปีนี้ เขาบอกว่าเออ นี่มันอะไรเนี่ยแล้วก็บอกว่าไม่มีคำจะบรรยายรสชาติของ <laughs> อาหารจานนี้จริงๆเลย อ่ะก็ได้ชิมไปหมดแล้วนะครับก็น่าจะเป็นตัดสินผู้ชนะแล้วล่ะครับ โทมัสบอกว่าขอเวลาหน่อยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ได้ผู้ชนะออกมาแล้วนะครับแล้วผู้ชนะก็คือ เหมือนจะเป็นแมนนานะครับโอ้โห อ่ะก็มีสิ่งที่เปลี่ยนไปนะปกติจะเป็นไม่แอนก็เป็น เป็นพ่อของแอนนะครับในภาคนี้ก็ชื่อรันอ่ะ ก็คือถ้าไม่เป็นรันก็เป็นพ่อนะครับ พ่อของเธอแต่ว่าเหมือนในเวอร์ชันนี้ก็จะมีผู้ชนะที่แตกต่างกันไปนะเนี่ย เขาบอกว่าอร่อยมากนะครับแล้วก็ <laughs> congratulations ด้วยนะครับจาก <laughs> เหมือนว่า จากก้นบึ้งของ <laughs> ท้องของเขานะครับที่ได้ชิม แล้วก็เป็นแมนานะครับชนะไปได้ ในปีนี้ งานยังไม่เสร็จเลยนะครับรดน้ำยังไม่หมดเลยเนี่ย อ่ะผมก็ลืมไปนะครับว่ามันเป็นเลเวล สามละ ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวผมคิดว่านะครับน่าจะ เคลียร์บริเวณหน้าเนี่ยตรงแถวๆนี้หน่อยนะครับ หน้าคอกวัวเนี่ยเพื่อให้ตัวอัลปาก้าหรือพวกวัวพวกแกะออกมาวิ่งเล่นได้นะครับ ก็ไม่รู้จะใช้เวลานานหรือเปล่านะก็คงจะ อาจจะใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวรดน้ำเสร็จน่าจะไปทำแบบนั้นกันแล้วกัน ก็เคลียร์ไปได้ <laughs> ประมาณตรงนี้นะครับเนี่ยไม่รู้ว่าพวกวัวพวกอะไรมันจะมาวิ่งเล่นยังไงนะครับแต่ว่าเหมือน ระบบการ เอ่อเอาเก็บสัตว์พวกนี้เข้าไปก็เหมือนจะเหมือนมันจะเข้าไปโดยอัตโนมัติได้ยังไงนะครับก็น่าจะง่ายขึ้นนะในภาคนี้นะครับ ที่เหลือก็มีของ เพาะปลูกอยู่เท่านี้นะครับไม่รู้ว่าจะโตทัน หรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่าใกล้จะสิ้นเดือนเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ยี่สิบสองแล้ว อ่ะเดี๋ยว part นี้น่าจะ จบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ใน part หน้าคาดว่าน่าจะได้ สร้างบ้าน สักทีนะครับ หลังจากเนี้ย แล้วก็ อ่าเดี๋ยวน่าจะต้องมีขวานไปตัดไม้ด้วยใช่ไหมอ่าอาจจะได้ เดี๋ยวอาจจะไปเช็คหน่อยครับการสร้างบ้านว่าเป็นยังไงแต่ยังไงใน part นี้ก็เหมือนจะได้ power berry อ่ามันเหมือนเป็นผลไม้ของกระป่านะครับ ก็น่าจะ <laughs> ยังไม่รู้ว่าที่เหลือหาจากไหนนะครับ power berry ที่เหลือน่าจะยากแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้รอดูกันแล้วกันยังไงก็ลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบซีรีส์อย่างพวก Harvest Moon หรือว่า Story of Season ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกันแล้วกัน ก็ไปดูกันใน part หน้าแล้วกันนะครับ สำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ